จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดงาน The Best OTOP ร้อยแก่นสารสิน โชว์ของดี 4 จังหวัด สู่เวทีระดับประเทศ เย็นวันที่ 28 สิงหาคม 2568 ณ บริเวณลานด้านหน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดงาน The Best OTOP ร้อยแก่นสารสิน ผลิตภัณฑ์เด่นชุมชนท่องเที่ยว ตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ประจำปีงบประมาณ 2568 กิจกรรมพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อป โดยมีนายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นางราณีวงลุน พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปเข้าร่วม เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสะท้อนเอกลักษณ์ชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งมีการรวบรวมสินค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ รวมกว่า 110 กลุ่ม พร้อมกิจกรรมไฮไลท์ เช่น การประกวดส้มตำลีลา การประกวดหมอลำซิ่ง การแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง และกิจกรรมส่งเสริมการขายลุ้นรางวัลมากมาย งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-31 สิงหาคม 2568 ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ด เพื่อเป็นเวทีแสดงศักยภาพผู้ประกอบการ และเผยแพร่อัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์เด่นชุมชนท่องเที่ยวสู่ระดับประเทศ